ก็หนึ่งทำบุญครับ จังหวัดนครปฐมต้นตระกูลเป็นโรคไตครับ แม่เสียชีวิตไปเมื่ออายุ เจ็ดสิบแปด โรคไตครับ พี่ชายอายุ ห้าสิบเก้า เป็นโรคไตตายเหมือนกันครับค่าไตมันสูงขึ้นก็ไปปรึกษาหมอ หมอก็เลยอุลตราซาวด์ดู อุลตราซาวด์เสร็จแล้วเป็นซีสต์อะอยู่ตามที่ไตอะเต็มไปหมดเลย ทั่วไปหมดบอกว่ามันเป็นกรรมพันธุ์ มันไม่มีผ่าตัดก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้ ผมก็เลยดูโทรทัศน์ก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยเอามาบำรุงไตดู ก็ได้ผลนะตัวนี้ ซื้อยาตัวนี้มาบำรุงไตดูนี่ เออค่าไตดีขึ้น ดีขึ้นชัดเจนเลยครับ ไปตรวจมาพฤศจิกาปีหกสี่ค่าไตมันยี่สิบสาม การทำงานของไตอ่ะการทำงานของไตอีกตัวมันหนึ่งจุดห้าเก้าสูงมากครับ ผมก็เลยยาตัวนี้มาบำรุงครับนี่บำรุงไต อ่าได้ผลจริงๆครับ